คุณกำลังรับชม หลอนจากมุมมืด ช่องที่รวมเรื่องราวลี้ลับ เรื่องผี เรื่องจริงจากประสบการณ์จริง หรือเรื่องเล่าขานที่เล่าสืบกันมา ทุกเสียง ทุกภาพ ทุกความรู้สึก สร้างขึ้นจากเทคโนโลยี AI เพื่อให้คุณสัมผัสกับความหลอนได้สมจริงกว่าที่เคย คืนนี้เราจะพาคุณไปเจอ บ้านเช่าที่มีบางอย่างแอบซ่อนอยู่ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับใครที่มาสัมผัสกับบ้านหลังนี้ เตรียมตัวให้พร้อม ถ้าคุณกล้าพอที่จะเปิดประตูไปสู่ความมืดมิด และเรื่องเล่าผีที่ทำให้เลือดเย็นเฉียบ ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องเล่าหลอนๆ วิญญาณเร่ร่อน และคอนเทนต์หลอนที่แท้จริง อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่เราคัดสรรมาให้คุณที่นี่ หลอนจากมุมมืด
เมื่อครั้งสมัยที่ผมเพิ่งสอบบรรจุ เข้าทำงานกับการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ใหม่ ก็ได้รับการแต่งตั้งให้ไปประจำอยู่ที่สถานีบางกอกน้อย แถวตลาดพรานนก ที่อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลศิริราชครับ ในการเข้าไปรายงานตัวครั้งแรก ผมก็ได้พบกับเพื่อนคนหนึ่ง ที่มารายงานตัวใหม่เช่นกัน ชื่อว่าโน้ต เราทั้งสองเป็นเด็กต่างจังหวัดเช่นกัน จึงไม่มีบ้านอยู่ญาติอยู่ในกรุงเทพ เราทั้งสองเลยตกลงจะหาบ้านเช่ากันแถวนั้น เพื่อสะดวกในการไปทำงาน จึงได้สอบถามกับรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ก่อนแล้วว่า แถวนี้มีบ้านเช่าบ้างไหม ก็ได้รับคำแนะนำจากพี่เสน่ห์ซึ่งพี่เสน่ห์ก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันกับผม และพี่เสน่ห์ก็มีบ้านพักอยู่ไม่ไกลจากบ้านที่ผมจะไปเช่า โดยพี่เสน่ห์เป็นผู้ดูแลบ้านหลังนี้ให้กับเมียของเจ้าของบ้าน และเป็นผู้ที่พาผมกับโน้ตไปเช่าบ้านหลังนี้ พี่เสน่ห์ได้เล่าประวัติของบ้านหลังนี้ให้ฟัง แต่แกก็ไม่ทราบอะไรมากมายนัก ทราบแต่เพียงว่าเจ้าของทำงานเป็นเจ้าหน้าที่การรถไฟอยู่ที่หัวลำโพง และได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรตาย เมื่อหัวหน้าครอบครัวตายลง ลูกและเมียก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่น เปิดบ้านให้คนเช่าในราคาย่อมเยา พี่เสน่ห์ก็แนะนำให้ผมและโน้ตไปเช่าอยู่ และผมกับโน้ตก็ไปเจอกับสิ่งที่สยดสยองเข้า จนต้องพากันเก็บเสื้อผ้าสิ่งของย้ายกันออกในทันที บ้านเช่าสยองนี้ตั้งอยู่ในตรอกวัดดงมูลเหล็ก แถวแถวตลาดพรานนก ซึ่งมันอยู่ใกล้กับวัดที่เป็นวัดเก่าแก่มาหลายร้อยปี บ้านเช่าหลังนี้จัดว่าอยู่ในสลัมหรือชุมชนแออัด เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว ใต้ถุนสูง มีสภาพชื้นแฉะ มีห้องน้ำตั้งอยู่ริมสุดของตัวบ้าน ห้องน้ำนั้นไม่มีห้องอาบน้ำ มีแต่ห้องสุขา ถ้าจะอาบน้ำก็ต้องอาบนอกห้องสุขา ซึ่งมีโอ่งมังกรลูกใหญ่ตั้งอยู่ ฉะนั้นเวลาจะอาบน้ำไม่สามารถจะแก้ผ้าอาบได้ เพราะมันเป็นที่โล่งๆ ห้องสุขานั้นใช้สังกะสีล้อมรอบ ใช้พื้นห้องของตัวบ้านเป็นหลังคา ไฟฟ้าที่ใช้ในห้องสุขาเป็นหลอดไฟแรงงานต่ำ และไม่ได้ติดไว้ในห้องสุขา หลอดไฟติดเอาไว้ข้างนอก เพื่อให้แสงสว่างส่องไปทั่วพื้นที่ใต้ถุน จึงทำให้ห้องสุขาไม่สว่างเท่าที่ควร มีแสงสว่างเพียงเรืองรางเท่านั้น แต่ไม่ถึงกับมืดเสียทีเดียว ผมกับโน้ตทำงานคนละเวลา อย่างเช่น ถ้าผมเข้าทำงานเวลา 6 นาฬิกา เลิกเวลา 18 นาฬิกา โน้ตก็จะเข้าทำงานเวลา 18 นาฬิกา และไปเลิกเอาเวลา 6 นาฬิกา สรุปแล้วถ้าผมทำงานเวลากลางวัน โน้ตก็จะต้องทำงานเวลากลางคืน แต่จะมีการเปลี่ยนเวลาทำงานทุก 15 วัน ฉะนั้นในเวลา 1 เดือน เราจะทำงานเวลากลางวัน 15 วัน และเวลากลางคืน 15 วันสลับกัน จึงทำให้เรามีเวลาพักไม่ตรงกัน ถ้าผมเข้าทำงาน โน้ตก็จะออกจากงาน หมุนเวียนกันไปแบบนี้ ถึงแม้จะเป็นหมู่บ้านสลัม แต่ผู้คนในสลัมก็ไม่ค่อยได้รู้จักมักคุ้นกันสักเท่าไหร่ พอมืดมาต่างคนก็ต่างเข้าบ้านใครบ้านมัน พอเช้าตื่นมาต่างก็รีบไปทำงาน ไม่มีเวลาที่จะสรรสังซึ่งกันและกัน พอถึงเวลามืดค่ำสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีครอบครัว ก็ออกเที่ยว แต่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนไกลหรอก เพราะทุนมีน้อย ก็มักจะไปนั่งตกปลากันที่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก พอที่จะเดินไปกลับได้ ในสมัยนั้นเมื่อไปตกปลาก็มักจะได้ปลากลับกันมาทุกครั้ง เรื่องหลอนที่ผมทั้งสองได้พบเจอ ผมเป็นคนโดนก่อนเลย วันนั้นผมกลับจากตกปลาก็เวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าๆแล้ว เดินกลับที่พักเพียงลำพังพอเข้ามาในซอย ทุกอย่างมันดูเงียบจนวังเวง แสงไฟฟ้าในซอยก็มีน้อย พลันผมก็เห็นว่ามีคนเดินอยู่หนึ่งคน ในสายตาของผมมองเห็นอย่างนั้น ผมรีบเดินให้เร็วขึ้น เพื่อให้ทันคนที่เดินอยู่ข้างหน้า แต่ถึงแม้ว่าผมจะเดินเร็วเหมือนกับวิ่ง ก็ไม่ทันเขาสักที หมาในซอยซึ่งนอนอยู่ระเกะระกะอยู่หลายตัว เริ่มเห่าและหอนขึ้น พอตัวแรกเริ่มเห่าและหอน ตัวต่อๆไปก็เริ่มเห่าและหอนกันเป็นทอดๆ บรรยากาศที่วังเวงอยู่แล้ว ก็กลับวังเวงยิ่งกว่าเก่าไปอีก นั่นบ้านพักอยู่ไม่ไกล มองเห็นตั้งทะมึงอยู่ในแสงสลัว อ้าว นั่นคนที่เดินอยู่ข้างหน้า เดินขึ้นบันไดไปบนบ้านที่ผมพักอยู่ ใครกัน แต่ไม่ใช่เจ้าโน้ตแน่ๆ เพราะเจ้าโน้ตมันทำงานกะกลางคืนอยู่ หรือว่ามันจะลางานมา มันเป็นอะไร ไม่สบายหรือไง ผมคิดและเดินมาด้วยความสงสัย จนกระทั่งเกือบถึงบ้าน อีก5 ถึง 6 ก้าวเห็นได้ คนที่เดินม่านหน้ามา ขึ้นไปยืนอยู่บนนอกชานเรือน พอผมมองเห็นชัดๆ ผมตกใจจนหัวใจแทบหยุดเต้น เพราะคนคนนั้นแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีกากี แต่ไม่มีหัว คนอะไรไม่มีหัว หัวมันหายไปไหน ผมมองไม่เห็น ผมเอามือขยี้ตา ผมตาฝาดไปหรือเปล่า จึงมองไม่เห็นหัว พอขยี้ตาเสร็จ ผมมองไปอีกทีเพื่อให้เห็นชัดๆ แต่ทว่าคนคนนั้นหายไปแล้ว มันหายไปทางไหน เพราะผมยืนอยู่ใกล้ตีนบันไดแบบนี้ แล้วคนไม่มีหัว มันจะลงบันไดหายไปได้ยังไง แล้วจู่ๆหมาก็หอนขึ้นอีก ผมคิดถึงเรื่องผีขึ้นมา ขนในตัวลุกตั้งชัน ผมโดดขึ้นบันไดรีบไขกุญแจประตู แย่ลูกกุญแจเข้าแม่กุญแจผิดผิดถูกถูกเพราะมือมันสั่นด้วยความกลัว กว่าจะเปิดประตูได้แทบพี่เยี่ยวเล็ด คืนนั้นผมต้องเปิดไฟนอนตลอดคืน ผมไม่ได้นอนหลับหรอก เพราะเอาแต่คิดพะวงอยู่ ผมยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันจริงหรือว่าตาฝาดไป ต่อมาอีก3 คืน ผมเจอคนหัวขาดอีกครั้ง คราวนี้เจอจังๆ ผมกลับเข้าบ้านพักสักประมาณ4 ทุ่มได้ ผมยังไม่มีครอบครัวฉะนั้นจึงฝากท้องไว้ที่ร้านค้าแถวที่ทำงาน ซึ่งเปิดขายที่ทำงานทั้ง3 มื้อด้วยกัน กินเซ็นเอาไว้ก่อน พอสิ้นเดือนเงินเดือนออกจึงจ่ายกัน พอกินข้าวเย็นเสร็จ ผมก็โตเตอยู่แถวตลาดพรานนกนั่นแหละ สาเหตุที่ผมไม่เข้าบ้านพักตอนหัวค่ำเพราะมันนอนไม่หลับ แถมเผลอๆยังต้องนอนฟังพระท่านสวดพระอภิธรรม จากวัดทำให้หัวใจมันเต้นเอาซะอีก ผมเปิดประตูบ้านเข้ามาผมก็ต้องยืนตะลึง หัวใจสั่นระรัว แสงสว่างที่เปิดไว้ตรงหัวบันไดสาดส่องเข้ามาทำให้มองเห็นผู้ชายในชุดสีกากียืนเด่นอยู่กลางนอกชานเรือน สิ่งที่ทำให้ผมตกใจแทบช็อก เพราะคนคนนั้นไม่มีหัว ไม่มีหัวจริงๆ คนไม่มีหัวจะยืนโดอยู่ได้ยังไง มีแต่ผีเท่านั้น แถมเสื้อและกางเกงสีกากียังแดงไปด้วยเลือดที่ไหลลงมาจากลำคอที่ไม่มีหัว ผมมืออ่อนตีนอ่อนเหงื่อแตกซิก ผมรีบเอามือตบที่อกด้านซ้าย กลัวว่าหัวใจจะหยุดเต้น ดวงตามองเบิกไปที่ผีหัวขาด ซึ่งมันค่อยสลายหายไป แต่ผมยังยืนใจเต้นโครมโครมอยู่ ผมเล่าเรื่องที่พบเห็นผีหัวขาดให้โน้ตฟัง และให้หาบ้านเช่าใหม่ ผมไม่อยากจะถูกผีหัวขาดมาหลอกอีกเป็นครั้งที่สาม แต่โน้ตก็ไม่ค่อยได้เห็นด้วย เพราะบ้านเช่าราคาถูกมันหาได้ยาก มีแต่ราคาแพงๆถึงแม้จะช่วยกันออกก็ยังแพงอยู่ดี ในเมื่อโน้ตไม่ยอมย้าย ผมก็ตัดสินใจย้ายไปคนเดียว โดยปล่อยให้โน้ตอยู่บ้านเช่าหลังนี้เพียงคนเดียว เพราะผมไม่สามารถทนให้ผีหลอกได้อีกเป็นครั้งที่สาม เมื่อผมย้ายไปแล้ว โน้ตก็อยู่บ้านเช่าหลังนี้คนเดียว สาเหตุที่โน้ตไม่ยอมย้ายไปกับผม เป็นเพราะเขายังไม่เคยถูกผีหัวขาดหลอก แต่สาเหตุจริงๆ ก็เพราะเขาเริ่มจะมีความรักกับสาววัยรุ่นในซอยนี้ ฉะนั้นถ้าเขาย้ายตามผมไป ความสัมพันธ์กับสาวคนนี้ก็จะห่างเหินกันไป และถ้าเขาอยู่ที่นี่ เขาก็จะได้พบหน้าและพูดคุยกันทุกวัน คืนนั้น หมามันเห่าและหอนกันผิดปกติกว่าทุกคืนที่ผ่านมา และในช่วงนี้โน้ตก็เปลี่ยนกะทำงาน จากที่ทำงานกลางคืน ก็เปลี่ยนมาทำกลางวัน ฉะนั้นเวลากลางคืนเขาก็ต้องนอนอยู่คนเดียว ถึงแม้บางคืน เขาต้องนอนฟังพระท่านสวดพระอภิธรรม ลอยมา เขาก็ไม่เคยนึกถึงเรื่องผีเรื่องวิญญาณ โน้ตอาบน้ำอาบท่า เตรียมตัวเข้านอนด้วยหัวใจที่สดชื่น เพราะเขาเพิ่งกลับจากไปคุยกับสาวที่เขานึกรัก เขานอนยิ้มด้วยหัวใจพองโต ถึงแม้จะได้ยินเสียงกุศลธรรมมาจากเสียงที่พระท่านสวดมาจากวัด เป็นเพราะคืนนี้ความสัมพันธ์กับสาวคนรัก มันเดินหน้าไปมากถึงขนาดถูกเนื้อถูกต้องเธอได้แล้ว โดยที่เธอไม่ขัดข้อง โน้ตนอนยิ้มในความมืด แล้วหลับไปอย่างมีความสุข มารู้สึกตัวเอาตอนเหมือนคล้ายกับมีคนเดิน แล้วเปิดประตูเดินลงบันไดไป พอดีเขาเกิดปวดท้องจึงเดินลุกขึ้นที่จะไปเข้าห้องส้วม ซึ่งอยู่ใต้ถุนบ้าน พอเขาเปิดประตูออกมา ลมก็พัดมาวูบใหญ่ พร้อมกับหมาที่นอนอยู่ในซอย พากันร้องหอน โน้ตถึงกับขนลุกสู้ แต่เขาไม่มีเวลาที่จะคิด เพราะของเสียมันเริ่มจะปวดรุนแรงขึ้นมา เขาจึงตรงเข้าห้องสุขา เสียงประตูของห้องส้วมถูกเปิด พลันสายตาของโน้ตก็มองเห็นว่ามีคนนั่งอยู่บนที่สำหรับถ่ายทุกเข่น กลิ่นอุจจาระและกลิ่นเหม็นเน่ากระจายคุ้ง โน้ตจึงชะงัก มองคนที่นั่งถ่ายทุกเข่นอยู่ด้วยความตกใจ เพราะนึกไม่ถึงว่าจะมีคนมาใช้ห้องส้วมของเขา นี่มันเป็นบ้านที่เขาเช่าไว้ แล้วทำไมมีคนภายนอกมาแอบใช้ โน้ตพยายามเพ่งมองคนที่นั่งถ่ายทุกเข่นอยู่ เพื่อจะดูหน้าดูตาว่ามันเป็นใครกันแน่ ที่มาใช้ห้องส้วมของตน แต่เขามองไม่เห็น หัวของมันคนนั้น มองเห็นแต่หัวไหล่ทั้งสอง และลำคอที่ตั้งเด่อยู่ มีเลือดแดงไหลลงมาหยดย้อย เปรอะเปื้อนเสื้อผ้า จนดูแดงไปหมด ขณะที่โน้ตยืนตะลึงอยู่นั้น มันคนนั้นก็ลุกยืนแล้วเดินผ่านเข้าไป กลิ่นเลือดและกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นคุ้งจนเขาแทบสำลัก โน้ตนึกถึงคำพูดของผม ซึ่งแต่ก่อนเขาไม่เชื่อ แต่คืนนี้เห็นชัดๆกับตาว่าที่บ้านหลังนี้มีผีหัวขาด แล้วนี้เขาจะอยู่ยังไง วิ่งสิครับจะอยู่ทำไม โน้ตวิ่งร้องเอะอะจากซอย หมาก็พากันวิ่งตามและหอน พวกชาวบ้านก็พากันตกใจตื่นเพราะเสียงร้องของโน้ต ตอนสายของวันใหม่ โน้ตและผมมาที่บ้านเช่าผีหัวขาด เพื่อมาเก็บเสื้อผ้าและสิ่งของ และได้มีชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่เก่าแก่ในซอยนี้ เล่าให้ฟังว่า
เจ้าของบ้านหลังนี้ทำงานอยู่การรถไฟแห่งประเทศไทย แต่ไม่รู้ว่าทำหน้าที่อะไรและตำแหน่งอะไร เจ้าของบ้านหลังนี้ชอบกินเหล้าและเมาอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งไม่รู้ว่าเมาอีท่าไหน ไปนอนหลับหัวหนุนรางรถไฟ ถึงถูกรถไฟที่วิ่งเข้าสถานีทับคอขาด กลายเป็นผีหัวขาดตายโหง คอยหลอกหลอนคนที่ผ่านไปมา ตอนที่ตายใหม่ๆ คนที่อยู่ในซอยนี้ถูกผีหัวขาดหลอกแทบทุกคน พี่เสน่ห์นะ พี่เสน่ห์รู้ว่าบ้านนี้มีผีหัวขาดสิงอยู่ ยังหลอกให้เพื่อนร่วมงานรุ่นน้องไปเช่าอยู่ ก็เลยถูกผีหัวขาดหลอกหลอนเอา
แต่พี่คนที่เล่าให้ฟังบอกว่า แกโชคดีอยู่เกือบ2 ปี ไม่ถูกผีหัวขาดหลอก เป็นเพราะแกมีของดี ผีจึงเกรงใจ
บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่พักธรรมดา แต่เป็นทางผ่านของสิ่งที่ไม่ควรถูกสัมผัส ใครบางคนยังคงวนเวียนอยู่กับความตายที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรื่องราวของผีหัวขาดไม่ใช่แค่ตำนานในอดีต แต่คือความจริงที่รอวันปลุกขึ้นมาอีกครั้งจำไว้ว่า บางครั้งการไม่รู้อาจเป็นความโชคดีที่แท้จริง แต่ถ้าคุณเลือกเปิดประตูบ้านหลังนั้นคืนนี้ อย่ามาโทษผมถ้าคุณไม่อาจหลุดพ้นจากฝันร้ายนี้ไปได้ คืนนี้คุณพร้อมจะกล้าหรือยัง ที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น หลอนหรือแค่จินตนาการ คืนนี้คุณจะเชื่อสิ่งใด